สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ โอ้ มีแม่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะคะ เอากล้วยมาแจกให้กับน้องช้างของเรานะคะ ดูนะคะ ควานควานช้างมารอรับกล้วยเยอะแยะเลยค่ะ ทั้งหมดร้อยกว่าเชือกนะคะ เอ่อ รับกล้วยเสร็จก็จะเป็นแจกหญ้านะคะ นี่นะคะ หญ้า หญ้าก็เยอะนะคะ มีแต่ เอ่อ พ่อพ่อควานแม่แม่ควานเลยนะคะ หลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ มารอรับกล้วยแล้วก็หญ้านะคะ เยอะแยะเลยนะคะ นี่ เอ่อ ใน ในเข่งนี้นะคะ เป็นของน้องเลิศรักกับแม่บี้นะคะ ส่วนนี่ของพี่ปีกับแม่ต่ายเรานะคะ ได้เยอะนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าช้างร้อยกว่าเชือกนะคะ ก็ได้เยอะนะคะ ได้เยอะมาก ตอนนี้ก็เรียกชื่อแล้วนะคะ นี่ มารับตามรายชื่อนะคะ น้องๆช้างเราก็มาเข้าโรงเรียนนะคะ ที่บ้าน เอ่อ น้องเสือของเรานะคะ มาเข้าโรงเรียนนะคะ
เอาเอากองนั่นน่ะ กองอะเพ่ดิ
นี่นะคะ เราจะกองไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เลือกเอานะคะ ว่าช้างใครมีกี่เชือกนะคะ ก็หยิบเอานะคะ เชือกละกอง
สมหญิงพญายเต็ง ครับพูดพูดพูดครับ มาวะ เอาว่าพญายเต็งเอาไหน
เยอะแยะเลยค่ะ ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี นะคะ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ อย่าเก็บอย่าจนนะคะ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ ไหลมาเทมาด้วยค่ะเด้อ เงินทองก็ได้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานึกนะคะ โอ้ ท่านได้ทำบุญนะคะ ทำบุญกับสัตว์ใหญ่นะคะ ก็ขอให้ได้สิ่งใหญ่ๆกลับคืนมานะคะ โห ดูนะคะ เป็น เอ่อ ระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ เพราะว่าเรากองไว้แล้วนะคะ แล้วก็เลือกเอาเลยนะคะ ก็เรียกชื่อช้างแต่ละเชือกนะคะ แล้วก็ให้ควานไป ไปหยิบเอานะคะ อันนี้ก็จะเป็นหญ้านะคะนู่นฝั่งนี้ก็จะเกกหญ้านะคะหญ้าเต็มใต้ถุนบ้านเลยนะคะ แจกกล้วยแล้วก็แจกหญ้าด้วย เดี๋ยวไปดูเด็กๆกันค่ะ โอ้อันนี้น้องกะละมังนะคะน้องกะละมังของเรา พุ่นกะละมังเพิ่นเพิ่นง่วมไว้อยู่ข้างโตเพิ่นอยู่พุ่น กะละมังไว้ห่างตัวนะคะ กะละมังค่ะใครอย่าเตะเพิ่นว่า อยู่กับพี่ชื่นนะคะพี่ชื่น เอ่อแล้วก็ผู้บ่าวบัวนะคะบ่าวบัวของเรา ลูกเคยลูกเคยค่ะลูกเคยในอนาคต ส่วนนี่ นาโนนาโน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห นาโนมีเจ๊ มาเฝ้านะคะ นี่สองเชือกเลย ส่วนอันนี้อะไรเนี่ย พายหรือพังหรืออะไรเนี่ย โอ้ขุนเงินบ่ <laughs> เฮ้ย อันนี้อันนี้สีดอแบนนะคะสีดอแบน <laughs> โอ้ส่วนน้องนู่นนะคะเพิ่มพูนของเรา คุณชายเพิ่มพูนของเรานะคะนอนอยู่นู่นนะคะ โอ้ยพี่โน่บัง พี่โน่บังค่ะพี่โน่บัง นู่นเพิ่มพูนน้อยนอนอยู่นู่นนะคะหนุนลุกแล้ว คุณชายบอกบ้านเราทำไมคนเยอะจังเลย ส่วนนาโน อายะอายะ อาโยกซ้ายเอออาโยกขวาเออเอาแล้ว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  เออ ของผู้ใด นี่ไหมโต๊ะข้างในไหมจ้ะ ผู้บ่าวบัวนะคะผู้บ่าวบัว
ทอดมันครับโอ้ทอดกล้วย นะโต๊ะเต็งครับ มาจากช่องอะไรนะเพิ่มพูน เพิ่มพูนแนว เพิ่มพูนแนว
เฮ้ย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  อยากไปหาน้องบ่ หานาโนอยากไปหาน้องบ่ อ่านี่คือเบื้องหลังของเรานะคะ การทำงานนะคะ เออร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เจ๊ของเราคุมนะคะวันนี้คุมเลยโอ้ยมีแต่เถือกใหญ่ๆค่ะอ้วนพุลุปิลิ ถ้าท้องคงจะโอ้โหใหญ่กว่านี้นะคะนี่ อ่ำนาโน่กินข้าวปุ้นกินข้าวต้ม กินข้าวต้ม โอ้บัวบานบอกหันมาขยับมาบัวบานมา ตีหลังเขา มาเลยมาเลยว่าสัน โอ้ ตีก็เลี้ยวย่างหนีเสย พวดอ่ะ เฮ้ยอ่ะ โอ้ฝั่งทางนู้นก็มีนะคะ
เอาเข้าไปทางไหน
เจชื่นของเรา อุ้ยบ้านหลังนี้เลยค่ะบ่มีทางสียางเลยค่ะนี่ มีแต่น้องช้างทั้งนั้นเลยนะคะนี่โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ หลังคาเขียวอบอุ่นนะคะซุ้มซุ้มเขียว อบอุ่นนะคะช้างก็เยอะ ผู้คนก็ ล้นหลามนะคะ อ๋อคุมนะคะคุม คุมหอกคุมคอกว่าสัน คุมห้องแม่คุมห้อง เอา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 ทางนั้นเอา เอาแล้วเอาแล้ว
เรามีหมูอยู่หรอก เรามีสถานีอยู่หรอกครับ
เมืองเมืองเมืองพี่บัว เพิ่นเอาหญ้าข้างหัวไว้ไหม เอามาแม่มาแม่ เอามาแม่ครับมาแม่ครับ รออยู่ครับมาเลยครับมาเลยครับ
นี่มาครบแล้วดิ ฮะ ไม่ได้ นี่มาครบแล้วดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ชื่นพี่ชื่นหิว พี่ชื่นหิวแล้วพี่ชื่นหิวแล้วเออ เออคนหล่อของเรานะคะคนหล่อของเรานะคะ อ่า
นี่มาอยู่ที่นี่โอ้ย ผมยังเลยไปเห็นอยู่
โอ้ใส่คอนแทคเลนส์ติพูดอะพูดอะสายตาสายตาคอนแทคเลนส์คอนแทคเลนส์ ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะฝาก กดติดตามด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ bye bye ค่ะอานาโน่ bye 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 ก่อน เร็วๆเร็วๆ โอ้หน่วยตามโอ้ bye bye นาโนบอก bye bye <laughs> สวัสดีค่ะเจอกันใหม่ค่ะ